สวัสดีครับเหล่าฮันเตอร์ทุกท่านวันนี้พบกับเราช่อง Semicolon Gamer วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตะลุยอีกิจ 8-6 กันนะผม สำหรับในส่วนของ comp ทีมนะครับวันนี้ผมจะเป็น burst สาย burst damage เลยหลักๆเลยก็คือใช้มีคาซาก้าเป็นหลักแล้วก็มีเบรกอยู่2ตัวคือแม็กยุนโฮกับยูจินโฮส่วน ชีซงยอน จะใช้มาเป็น burst แบบติดไฟนะครับก็ หลักๆเลยทำยังไงก็ได้ให้มีคาซาก้าติดแล้วใช้ดาบแสงในการ burst damage เยอะๆเนาะส่วน status หลักๆนะครับผมก็จะ เอาเรื่อง skill ก่อนเรื่อง skill จะใช้เป็น skill break ทั้งหมดเลยซึ่งผมใช้เบรกทั้งหมดเลยจริงๆแล้วก็ status ก็จะประมาณนี้ครับผมเรื่องการโจมตีแล้วก็ประสาทสัมผัสนิดหน่อย ไม่มากเพราะว่า ID ยังเวล32เนาะ ก็ rune ต่างๆครับก็ใช้ จริงๆถ้ามีตรงธาตุก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็ข้ามไปก่อนเนาะส่วน artifact ก็จะเป็น2 cri 2 damage ประมาณนี้ครับผม ข้อควรระวังในการเล่น จุดที่ยากและท้าทายที่สุดสำหรับ comp นี้นะครับในการเจออีกิจคือ 1. อีกิจเขามี damage ที่รุนแรงมากๆเพราะว่าเรา damage น้อยและพลังทีมน้อยเพราะฉะนั้นข้อสำคัญเลยอย่าแลก damage กับอีกิจมากเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำการแลก damage กับอีกิจเรื่อยๆนะครับผมนอกจากคุณจะโดน damage แล้วยังไม่พอคุณจะต้องโดนสถานะเลือดไหลของอีกิจอีกด้วยครับอย่างเช่นตัวอย่างในคลิปนี้นะครับที่จะโดนสถานะเลือดไหลออก เนี่ยนะครับเมื่อโดนเสร็จแล้วเลือดคุณจะลดเรื่อยๆนี่จึงเป็นข้อควรระวังมากๆในการสู้กับบอสอีกิจตัวนี้นะครับผม ในส่วนของการแก้ไขปัญหาในการเจอบอสอีกิจนะครับเพื่อไม่ให้คุณติดสถานะเลือดไหลได้ตลอดเวลานั้นคุณต้องฝึกทำ step shadow เพื่อให้แปะสถานะลดเกราะของบอสอีกิจให้ได้เยอะที่สุดและจะทำให้คุณทำ DPS ต่อวินาทีได้มากขึ้น ในคราวนี้ถ้าเกิดคุณรู้ขั้นตอนทุกอย่างครบแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปสู่ใน Highlights ในการสู้บอสอีกิจของผมให้ดูกันนะครับผม
完了。これだけレベルが上がったのに、全く。無駄だ。鎧をつけててもあんなに速いのか。これまでの奴らとは違うってことだ。想像以上に強敵だ。もらった。剣鳴が聞こえるか。すぐに終わらせてやる。ほら、正面遅い。遅い。剣鳴が聞こえるか。フォローは任せる。突撃。
こっちの番だ。無駄だ。正面だ。遅い。すぐに終わらせてやる。一瞬で切り裂いてやる。終わりだ。丸見え取られた。もらった。正面だ。遅い。燃えてしまえ。無駄だ。懸命が聞こえるか。すぐに終わらせてやる。お前らこっちの番だ。遅い。フォローは任せろ。丸見え。決める。燃えてしまえ。こっち取られた。もらった。ほら。正面。遅い。丸見えだ。無駄だ。すぐに終わらせてやる。体を休ませないな。一瞬で終わりだ。燃えてしまえ。こっちの番だ。取られた。正面だ。遅い。フォローは任せろ。懸命が聞こえるか。丸見えだ。ほら。無駄だ。すぐに終わらせてやる。こっちの番だ。雷鳴の体を休ませないな。もらった。フォローは任せろ。懸命が聞こえるか。
突撃、切る。
俺はまだ負けちゃいない。
だがその探検はちょうど不可能だ。悪くない戦いだった。
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปตีอีกิจในดัน 8-6 นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น Highlights ที่ตัดออกมาจากเมื่อคืนเลย ซึ่งใช้พลัง CP ประมาณ 32,000 ในการลงดันเนาะก็สำหรับใครที่ อยากดู Highlights อะไรมันๆ หรือ trick ใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเรานะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับ SEMICOLON Gamer